นี่ครับพี่น้องเมนูจากทุ่งนาครับผม นี่ครับผมเก็บมาสดๆจากทุ่งนาครับผมนี่ บวบเหลี่ยมเฮาครับผมตลาดสดเถียงนาน้อยนี่ครับ นี่เป็นมะเขือเทศนี่ครับผม ฮะ เมนูกินข้าวแลงครับพี่น้องง่ายๆครับผมผัดบวบครับผม นี่ ฮะสวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีเฮามันไทบ้านสุผู้สุคนครับผม วันนี้ออกมาทุ่งนาครับกับอุ้ย มาหาเก็บหมักบวบครับผมเมื่อแบ่งกันพัด แบ่งกันพัดแบ่งกันแกงแล้วแต่ สิพัดสิหยัง เอาโลดอุ้ยมันสิแก่ถิ่ม ปันกันเมื่อเห็ดกิน อุ้ยสิแกงก็แกงเอาสิเอาเมื่อพัด นี่อันนี้ก็เอาเลยนี่
มันโง่นี่นะมันโง่มันกี่ได้
เอาโลดนี่ อันนี้ก็เอาคือกันเลยนี่อุ้ย นี่ มาเข้าถือให้ นี่ครับ ปลูกไว้เบิ่งไว้แย่งกับพ่อได้กินครับผม เอาโลดดูเลยป้าไว้มันสิแก่แล้วนี่ แก่แล้วกินบ่แซ่บอีกแล้ว เดี๋ยวซะ เมื่อนี้ก็เอาบ่ ฮะ เดี๋ยวเด้อ นี่ไป ตัดเอาโลด นี่หน่วยนี้นำผีอุ้ยทางพี่น้ำ เป็นดกขนาดครับผม ปลูกเพิ่มอีก3กอ <laughs> หน้าฝนแห้งสีดกเลยนะอุ้ยเนาะ พี่ครับผมมีแต่หน่วยใหญ่ๆเลยครับพี่ โอ้มาละขี้นกกัดเก็บกินแล้วได้เมื่อกี้นี่หา6หน่วยแล้วอันนี้มาเสียไว้เป็นแนวนี่อันนี้นี่ หน่วยใหญ่อีหลีครับผมไว้เป็นแนว นี่หน่วยนี้อุ้ยหน่วยนี้น้ำป้ายนี่ เอาโลด นี่ละ หน่วยในเสานี่เอาไว้แยงเนาะหน่วยนี้เนาะเอาไว้แยงเนาะ <laughs> ครับลายแล้วครับพี่ <laughs> ผมก็พอได้กินครับผมนี่พูดนะได้7-8หน่วยนะอุ้ยเนาะ หน่วยนี้ยังน้อยอยู่เอาไว้สักก้อนนี่ครับ พูดนะโอ้ยเหลือกินครับผม เมื่ออ่อมใส่กบน้อยนะอุ้ยเนาะ เมื่อแกงใส่กบน้อยอ่อมใส่กบน้อยก็แซ่บเมื่อพัด ใส่ไข่ก็แซ่บครับผม
ไปที่วานฟ้าผมว่างอพุทธ
อยู่ใส่อยู่คลองบ่
ห้องไปนั่งขา
โอ้เห็ดบดบ่นี่อุ้ย อันนี้ก็เป็นเบี้ยมะเขือครับผมนี่กำลังเพาะไว้ปลูกเบี้ยมะเขือลาย
คือหมดเลย
นี่ครับ อันนี้ก็เป็นต้นบักบวบคือกันนี่ครับบวบเหลี่ยมคือกันกับเมื่อกี้นี่ ปลูกเพิ่ม อีก3ต้นครับผมนี่คือต้นแรก กะว่าให้มันขึ้นไปนั่นนี่เลยครับนี่เห็ดไม้เตรียมไว้ทาละ
กินกบน้อยมันเหี่ยวๆ
เถาวัลย์
มันเป็นอะไรมันอยู่ที่นั่น
กบน้อยบ่เว้ย นี่ครับนี่ก็ต้นที่2นี่ ขึ้นไปนี่ก็สิเลื่อยไปตามเถาวัลย์เนี่ยพอดยามฝนมาเต็มที่อย่างงามค่ะขนาดแล้วครับผมมาที่นี่บ่มีที่ กระท่อมเฮามันไทบ้าน สาขาทุ่งนาน้อยโอ้ขึ้นแล้วต้นนี้ นี่ครับนี่มุงนี่ก็ขึ้นแล้วมุงนี่3กอครับปลูกไว้นี่ครับ ต้นมะพริกขึ้นเรืองใช่ละต้นมะพริกนี่ ช่วงนี้น้ำประปาเข้มเลยครับผมพี่น้อง เพราะว่า ประปามันมี2บ่อนะครับเนาะของมันไต่บ้านเทิงก็มี2บ่อคือกัน คือบ่อใดมันสิหมดปุ๊บมันแห้งมันแดงเพิ่นก็สิย้ายไปอีกบ่อหนึ่งซึ่งน้ำมันสิเข้มครับผม ข้างหลังก็เป็นตะไคร่ครับผม ใส่น้ำเค็มฮดผักสีเหลืองผักสีตายครับผมนี่ ต้นตะกบเฮาก็ได้ร่มเงานะผมจะเอาต้นมะพร้าวมาปลูกนี่ตรงนี้นะครับพี่น้องว่าจังไดครับมีความคิดเห็นจังใดก็คอมเมนต์มาหน่อยเด้อครับผมมะพร้าวน้ำหอมนี่ครับมาปลูกแทรกระหว่างต้นตะกบนี่ละ ส่วนตรงนี้สิ ยกร่องไว้ปลูกทุเรียนครับผมนี่ครับ2ร่องนี่ไว้ปลูกทุเรียน <coughs> นี่ครับปลูกทุเรียนนี่2ร่องนี่ เฮ้ยเบิ่งหมกบวบเฮาครับผมเลี้ยงใส่ไร่ งามพี่น้อง พาเบิ่งผักอื่นๆนี่เป็นต้นบักนาวครับผมนี่ อีก2 ปีพู้นละบักนาวเฮานี่ บักอื้อโลกถิ่มเทื่อหนึ่งแล้วได้ครับนี่ ฟักทองนี่เกิดขึ้นอีกแล้วเพราะว่ามันสิแย่งอาหารของบักนาว ต้นกะเพราครับผมมีตลอดอยู่บ่ นี่ครับ ต้นกะเพรานี่รดน้ำอันนั้นน้ำเค็มครับผมมาลด น้ำประปามันเค็มมานะครับนี่ต้นหงต้นนี้ก็ติดแล้วนี่ ได้การอยู่ครับต้นมะม่วงยืดขึ้นแน่แล้ว ใบมะกรูดได้ใส่งานแล้วครับ 2-3 เทื่อแล้ว
เปลี่ยนมันเหี่ยวเหี่ยวมันกินยาวๆมันบุกินมันกินมันบุ
กบที่แยกออกครับบ่เอ้ย ที่ตัวที่แยกออกครับบ่
ที่เรียกว่า
นี่ครับ
จะเปลี่ยนอาหารมาเนี่ยมันก็เป็นยังไง
ใบมะกรูดนี่ต้นดอกแค
กินอาหารในลูก
โอ้
มันบ่มีลูก
อันนั้น ตัวข้างนอกนี่เอาเม็ดน้อยให้มันได้อุ้ย
ก็ไม่น้อยแล้วฮะ
บ่ตัวข้างในน่ะเอาเม็ดใหญ่ให้ตัวข้างในนี่
หากมันก็บ่อยากกินจักมันเป็นอะไร
โอ้ จับตัวใหญ่มาเบิ่งจักตัวดูอุ้ยจับตัวใหญ่มาโซ่จักตัวดู
ยังมันเปลี่ยนนั่น
เปลี่ยน
อาหาร
อาหารเนาะ
มันกินได้สัก
อ๋อ เดี๋ยวรอบหน้าสิซื้ออาหารเม็ดน้อยมาคือเก่าสั่น แต่ทางในนี่เม็ดใหญ่คือเก่ากว่าทางในนี่ มันกินดีอยู่ทางในนี่ มีตัวอ้วนเลยทางใน <laughs> หน้ามันหลายเนาะ
ตลาดนี้
ยามันซ้ำ นี่ครับ
ทีนี้บอกเอาดามก็ต้องนี้มาตกพักนี้
บ่อกบครับอันนี้ <coughs> ปลูกผักเลี้ยงกบครับผมลงมานาให้มีแนวอยู่แนวกินโลดจะสินะครับผม ให้มีเมนูโลดนะครับ ผักปลูกหญ้าปลูกผลไม้ไปซะละครับผม วันว่างๆหลังจากเฮ็ดงาน ก็ลงมาเล่นทงไฮ่ทงหน้าพี่นะครับถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้ชมกันครับผม คลิปหลังจากว่างจากทำนาก็ สิแหละครับแต่ช่วงนี้ก็เพิ่งเริ่มฤดูการทำนาเดี๋ยวอุ้ยเดี๋ยวถอยคืนก่อน มันคาเชือกนะ นี่ครับกบเฮา ใหญ่เลยได้ครับนี่ <laughs> พอได้ปิ้งแล้วได้นี่พวกนะกบเดือนเดียวครับพี่น้องพวก นี่นะอ้วนขนาดได้คนนี้นี่ กบเดือนเดียวเบิ่งเอาครับผมนี่ อุ้ยยังสะอ่อนเนาะอุ้ยเนาะ <laughs> เป็นตะเลี่ยงแล้วอุ้ยว่ามันใหญ่เร็วครับผมนี่ ซุ่มยังน้อยอยู่กับมีครับซุ่มยังน้อยอยู่ก็ได้ ไป พาพี่น้องชมบรรยากาศหลังจากฝนตกใหม่ๆครับผม ยามแลง น่าจะเริ่มเข้าสู่ฤดูฝนแล้วครับคิดว่านะ แต่ว่าหน้าทุ่งนี้ยังบ่ได้หว่านนะครับหน้าทุ่งนี้ ยังบ่ได้หว่านยังบ่ได้หยังเลย เสียดายมะระจีนผมนี่นะ เป็นน้ำหยังวะ แมงเจาะบ่หรือจังใด โอ้ย เอา เกิดใหม่ เด็ดถิ่มครับผม เน่าแล้วก็เด็ดถิ่ม ต้นแสงก็แตกยอดงามแล้วนี่ ครับ หลังจากที่มาเก็บประมาณ2 มื้อก่อนครับผม มาเก็บกินกับก้อยเห็ดขมนี่ครับ หน่วยใหญ่อยู่ได้นี่ครับนี่เบิ่ง มะระขี้นกจังซี่ เจ้าผู้ใดเราพาฮิตกินขนาดช่วงนี้บ่าวเท้าครับเพิ่นพากินขนาด ก็เลยปลูก เล่นๆปลูกไว้เบิ่งครับผมเบิ่งน้ำกินน้ำจังซี่แหละครับโอ้หน่วยใหญ่เติบอยู่ ครับ <coughs> โดยส่วนตัวก็มากินคมอยู่แล้วนะครับผมก็กินได้ครับผมสบาย นี่ครับโอ้หน่วยนี้ มะระขี้นกแบบยังไงได้เลยครับนี่โอ้โห สุดยอดครับผม โอ้ถึกพันใหญ่ตัวนี้อยู่นี่ครับผม นี่เป็นพวกตะไคร่ครับผมตะไคร่ปลูกไว้ใส่ต้มไก่ แต่ยังอุ้ย เน่าแล้วยังวะ ครับ พาไปชมต้นแสง ที่เราไปขุดมากับอุ้ยนะครับนี่ ฟื้นแล้วครับผมฟื้นแล้วแตกยอดแตกหญ้าแตกง่ายออกมาเรียบร้อยแล้วครับผม แต่ต้นน้อยๆ3ต้นนะรอเบิ่งอาการอยู่ครับนี่ที่เอากระเบื้องขังไว้ ครับ นี่ครับบรรยากาศยามแลงครับผม ที่ทำการเฮามันไทบ้านครับผมสาขาเถียงนาน้อย เดี๋ยวหน้าให้นี่ ให้ หน้าทุ่งนี่สิว่านเหมือนกันครับผมแต่ให้นี่นี่สิเฮ็ดเป็นหน้าซัก พี่น้องรอชมด้วยว่าหน้าซักเฮ็ดจังไดครับผม มีหน้าว่านหน้าดำครับหน้าซักนี่แต่ให้นี่สิเฮ็ดเป็นหน้าซัก ให้พี่ให้น้องได้ชมกันว่าการเฮ็ดหน้าซักเป็นจังไดขั้นตอนการเฮ็ดเป็นจังได รอชมกันครับผมแต่ตอนนี้คือไถหุดไว้แล้วคือไถเปิดหน้าดินนะครับ ไถหุดบ้านผมห้อง ไถหุดหน้านี่ไถนี่ก็ไถไว้แล้วเรียบร้อย แต่สิเฮ็ดหน้าซักไห้นี่สิบ่หวานคือหมูนะครับนี่ แต่นี่ขึ้นไปฮอดเทิงสุดพุ่นละครับก็สิหว่าน หมดเลยลงฮอดใต้พุ่นละหว่าน ยกเว้นไห้นี่ไห้เดียวครับสิเฮ็ดเป็นหน้าซัก มาสิขึ้นงามเป็นแถวให้บ่รอชมกันครับผมนี่ครับ นี่กำลังสิกลับเข้าบ้านแล้วครับผมออกมา เบิ่งทงไห้ทงนาหลังจากฝนตกว่าเถียงนาเฮายังอยู่สภาพดีบ่ครับเพราะว่าฝนตกแห้งครับผมลมแห้งคักอีหลี ครับผมอันนี้อุ้ยกับเข้าบ้านแล้ว ผมก็สิตามอุ้ยเข้าบ้านแล้วครับผมอันนี้ครับ หลังจากฝนตกเซา ครับผม ขอบคุณพี่น้องครับผมที่เขามารับชมนะครับเนาะครับผม จะสิอัปเดตให้เบิ่งเรื่อยๆครับผม อย่าเพิ่งเบื่อกันเด้อครับพี่น้องครับ นี่แหละครับวันว่างๆของชีวิตชาวไร่ชาวนา หอนยามนากับเฮ็ดนาครับผม หลังจาก กลับจากทำงานก็ลงมาเล่นไร่เล่นนาแบบนี้แหละครับผมความสุข มาสู่อากาศบริสุทธิ์ครับผม มาเบิ่งผลงานปลูกต้นไม้ต้นตอกครับ มาเบิ่ง กบที่เขาเลี้ยงไว้ทุกมือมาเห็นการเจริญเติบโตมันก็มีกำลังใจในการ เฮ็ดต่อไปนะครับเนาะคือกันกับถ่ายคลิปนี่นะครับผมถ้าเราถ่ายคลิปไปบ่มีคนเบิ่งมันก็บ่มีกำลังใจในการเฮ็ดต่อ ถ่ายเฮ็ดแล้วคลิปใดคนเบิ่งดีๆจังซี่ก็แฮงโอ้แฮงขยันเฮ็ดคลิปแล้วครับผม สรรหาแต่แนวมาให้พี่ให้น้องเบิ่งเรื่อยๆครับผมเอาครับมื้อนี้ก็ลาไปก่อนครับผมไว้เจอกันคลิปหน้ากับเฮามันไทบ้านครับผม มื้อนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ